สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บุ๋ม ปนัดดาไม่ทนฟาดแซนวิสาพัฒน์เจ็บถึงทรวงหลังฟังเหตุผลเหวี่ยงกู้ภัย เรียกได้ว่าโดนถล่มเละสำหรับแซนวิสาพัฒน์หนึ่งในแก๊งเพื่อนของนางเอกสาวแตงโมนิดาหลังเหวี่ยงใส่เจ้าหน้าที่กู้ภัยว่าทำงานกันช้าจนไม่สามารถช่วยเหลือแตงโมได้ทันเวลางานนี้ทำเอากู้ภัยหลายคนรวมถึงดาราชื่อดังจำนวนมากออกมาฟาดกลับสิ่งที่เธอพูดออกมาพร้อมงัดหลักฐานโต้ว่ากู้ภัยไม่ได้ทำงานช้าอย่างที่เธอเอ่ยออกมากระทั่งล่าสุดแซนได้ออกมาขอโทษกู้ภัยผ่านรายการโหนกระแสพร้อมยกมือไหว้ว่าขอโทษจริงๆค่ะพี่ๆกู้ภัยที่พูดจาไม่เหมาะสมหรือมารยาทไม่ดีใส่ขอโทษจริงๆตอนแรกคือไม่ทราบว่าเขาคือพี่ๆกู้ภัยตอนแรกคิดว่าเขาเป็นชาวบ้านแถวนั้นมายืนอยู่เพราะเราไม่เห็นอุปกรณ์การช่วยเหลือหรือเรือคำว่ากู้ภัยเราคิดว่าจะมีเรือลงมาช่วยหาแต่ว่าอันนี้เขายืนอยู่บนบกซึ่งก็เลยไม่คิดว่าเขาคือพี่ๆกู้ภัยที่มาช่วยเพราะเราแจ้งกู้ภัยทางน้ำเนอะแซนก็เลยไม่คิดว่าเขาจะยืนอยู่บนบกล่าสุดทางบุ๋ม ปนัดดาก็ได้สวนกลับผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวหลังได้ฟังคำสัมภาษณ์ของแซนว่ากู้ภัยไม่ใช่ปลานะครับเข้าใจว่าน้องเขาอาจคิดเองว่ากู้ภัยต้องนั่งเรือมาเหมือนในหนังมาพร้อมอุปกรณ์ครบชุดเรารับแจ้งเหตุก็ต้องมาที่เกิดเหตุสอบถามหาข้อมูลก่อนไม่ใช่กระโดดน้ำสุ่มสี่สุ่มห้าทำงานต้องคิดเพราะทุกชีวิตมีความสำคัญแต่กู้ภัยคืออาสาไม่ใช่ขี้ข้าพูดจากันดีๆก็ได้แฮชแท็กดารา3แฮชแท็กกู้ภัยมังกรท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ